ตามประสาแม่
สวัสดีครับ วันนี้ ผมได้นำรถ Zs EV มา พ่นกันสนิมนะครับ ซึ่ง ที่พ่นกันสนิมเนี่ยมันอยู่แถวสมุทรสาคร นะ รถคันนี้เราใช้มาประมาณหนึ่งปีแล้ว ซึ่ง เราไม่รู้ว่ามันเป็นสนิมขนาดไหนอะตอนออกมาจากศูนย์น่ะเราก็พยายามถามเซลล์แล้วนะว่า เราจำเป็นต้องพ่นกันสนิมไหมเซลล์บอกว่าอ๋อรถมันใช้แบตเตอรี่มันไม่จำเป็นต้องพ่นกันสนิมหรอกใช่ไหม แต่พอ เราก็ไม่แน่ใจก็เลยถาม ช่างในศูนย์อย่างเงี้ยว่าพ่นได้ไหมเขาก็บอกก็พ่นได้นะแต่ไม่จำเป็นต้องพ่นหรอกเพราะว่า ตัวบอดี้มันพ่น มาจากศูนย์อยู่แล้ว ออกมาจากโรงงานก็พ่นกันสนิมไว้อยู่แล้ว ซึ่งเนี่ยผ่านมาปีหนึ่งแล้วคราวนี้ก็คิดว่าเออเราลุยน้ำเค็มบ่อยๆเราก็น่าจะเอารถมาพ่นกันสนิมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าสนิมมันจะเกิดบริเวณไหนบ้าง อันนี้คือซุ้มล้อรถของผมนะครับ โดยปกติแล้วเขาจะพ่นโดยไม่ต้องถอดซุ้มล้อนะแต่คราวนี้ผมขอเขาเพิ่มตังค์อีกหน่อยเพื่อที่จะถอดซุ้มล้อออกมาพ่น เนี่ยอันนี้เขาจะปิดสปริงเอาไว้แล้วก็ดุมล้อเห็นไหมครับบริเวณดุมล้อก็จะเป็นสนิม ส่วนใหญ่ที่มันเป็นสนิมอ่ะตัวบอดี้ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่จะเป็นพวกบริเวณปีกนกบริเวณ ตามหัวน็อตต่างๆอ่ะซึ่งมันเป็นเหล็กมันก็เป็นสนิมได้นะ เนี่ยอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็เริ่มเป็นบริเวณ บอดี้รถละเห็นไหมเป็นสนิม เพราะน้ำมันไปค้างอยู่นะ อันนี้ดูจากด้านหน้ารถของเรา ด้านหน้ารถของเราก็จะมีช่วงมอเตอร์เห็นไหมมันจะมีชุดไอ อันนี้น่าจะเป็นเพลาที่ต่อมาจากมอเตอร์นะ ก็เป็นสนิม เพราะมันเป็นเหล็กอ่ะเขาก็ไม่ได้ มันก็เป็นเหล็กดุนๆนะ ก็เป็นสนิม ส่วนข้างในก็จะเป็นพวกมอเตอร์อินเวอร์เตอร์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็พ่นกันสนิมไม่ได้อยู่ละ อันนี้เนี่ยเห็นไหมตามโครงสร้างต่างๆที่ไม่ใช่ส่วนประกอบของบอดี้รถแล้วก็เป็นสนิม นี่อันนี้เขาเริ่มถอด เนี่ยเนี่ยจุดสำคัญใหญ่ๆอ่ะก็คือบริเวณเนี้ย เห็นไหมรอยตะเข็บอ่ะรอยตะเข็บของรถอ่ะมันก็จะมีสนิมขึ้น ซึ่งบริเวณตะเข็บอ่ะมันก็จะเป็นบริเวณที่น้ำอ่ะมันไปขังได้ใช่ไหม เนี่ยเห็นปะทั้งตะเข็บบนตะเข็บล่าง ก็มีสนิมเกิดขึ้น อันเนี้ยช่างก็เริ่มทำความสะอาดละ ก็เกิดจากอ่าเขาก็กำลังจะล้างด้วยน้ำยานะ ก่อนที่จะพ่นกันสนิมจริง ก็ถือว่าพ่นได้ดีนะ มีการเตรียมผิวก่อนที่จะพ่นนะ ก็คือไปล้าง ล้างน้ำยาก่อน แล้วก็คราวนี้มาพ่นน้ำยาเตรียมผิวอะ เพื่อจะให้พ่นกันสนิมมาไปเกาะได้ เนี่ยเขาก็ทำความสะอาด มีการพ่น เอ่อ เศษฝุ่น เศษอะไรเงี้ย เพื่อชำระล้างออกให้สนิมมันสะอาด นี่บริเวณร้านก็มีคนมาใช้บริการเยอะนะ มีทั้งพ่นกันสนิม น้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ย น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ ส่วนสีพ่นกันสนิมอ่ะ เขาเป็นสีโพลิเมอร์ โพลิเมอร์แบบสีดำนะครับ พอพ่นแล้วมันก็จะดูสวยหน่อย อันนี้ก็เป็นบริเวณสปริง บริเวณโช้ค โช้คหลัง ดุมล้อทั้งสี่ดุมมันก็เป็นสนิมนะ ซึ่งโดยปกติแล้วก็เป็นทุกดุมล้อนะ เอ๊ะ เป็นทุกคันนะที่เป็นสนิมอะ นี่อันนี้ผมจะให้ดูบริเวณที่เป็นเหล็ก อาจจะปวดหัวหน่อยนะ พอโยกไปโยกมา <laughs> เหมือนพยายามโยกหาสนิมอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เนี่ยบริเวณตะเข็บเห็นไหม ถ้าเราเห็นชัดๆอ่ะมันก็จะมีสนิม เนี่ย พอมันดูอย่างนี้มันดูไม่ค่อยชัดนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสนิมหมดเลยนะ บริเวณเนี้ย อันนี้ก็อีกข้างหนึ่ง อันนี้ขั้นตอนที่เขาจะพ่นละ เตรียมจะพ่นสีโพลิเมอร์ เขาก็มีการแรปเรียบร้อยนะ เออ ก็รู้สึกว่าดีจะได้ไม่ต้องเลอะ เหมือนบางที่เขาก็ไม่ได้แรป เขาจะเลือกแปะกระดาษกาวเอา มันก็จะช้าหน่อย อันนี้เขาก็เป่าขั้นตอนสุดท้ายละ เป่าแห้งทำความสะอาด เตรียมที่จะพ่น แล้วก็ดูความเรียบร้อยอีกทีหนึ่ง <laughs> ดูบ่อยๆ ขอเขาดูบ่อยๆนะ อ่ะ อันนี้เริ่มพ่นละ อันนี้หลังพ่นเสร็จละ ก็ถือว่าโอเคนะ มันก็ดูหนาดี แล้วก็พ่นทั่วไปหมดเลย อันนี้บริเวณด้านข้าง เนี่ยดุมล้อ ก็ขอให้พ่นดุมล้อให้หน่อย <coughs> และบริเวณซุ้มล้อก็พ่นด้วย อุตส่าห์พ่นทั้งทีก็พ่นพ่นให้หมดเลย ปกติแล้วร้านเนี้ยเขาให้พ่น เขาพ่นราคาประมาณพันเก้า เอ๊ะ สองพันห้ามั้ง แล้วก็ลดเหลือพันห้า ผมก็เลยขอเขาว่าขอถอดดุมล้อได้ เอ้ย ขอถอดซุ้มล้อได้ไหม เขาก็คิดอีกห้าร้อย ผมเออ ห้าร้อยมันก็ ก็โอเคนะ เพราะพ่นครั้งหนึ่งก็อยู่ได้นานๆอ่ะ เราก็เลยบอกเขาว่า เออ เพิ่มห้าร้อยเพื่อที่จะถอดซุ้มล้อมาดีกว่า มันจะได้พ่นทีเดียวสวยๆ เอ่อ อันนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะ รู้สึกมันย้อนแสง แต่เนี่ยเขาพ่นละเอียดดีนะ เนี่ยบริเวณเนี้ยตอนแรกเป็นสนิมเห็นไหม เขาก็บอกเขาด้วยบอกเออพ่นให้หน่อย เขาก็พ่นให้ พอคราวนี้เราพ่นเสร็จแล้วอ่ะ อีกประมาณ เอ่อ หกเดือน ก็มาตรวจความเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งว่า พ่นไปแล้วเนี่ย มีจุดไหนที่ มีลอกไหม มีอะไรไหม แล้วก็พ่นซ้ำ ก็ยังพ่นฟรีอยู่นะ แต่ถ้าหลังจากหกเดือนไปแล้วอ่ะ ก็จะพ่นเสียค่าพ่นซ้ำ ค่าอะไรไหม ก็ประมาณครั้งละห้า น่าจะครั้งละห้าร้อยถึงพัน ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้ช่วงแบตเตอรี่ เราก็บอกเขาว่า เอิม เว้นช่วงแบตเตอรี่ไว้แล้วกันนะ แต่ช่วงบริเวณขาของแบตเตอรี่อ่ะ เนี่ย ผมก็บอกเขาเน้นพ่นหน่อย เพราะตะเกีย รู้สึกว่ามันก็มีอยู่นะ ว่าเป็นสนิม นี่ อันนี้พ่นละเอียดดี อันนี้บริเวณเพลารถ เห็นไหม อันนี้ดูจากด้านข้าง ด้านข้างก็โอเคนะ พ่นเก็บเรียบร้อยดี อันนี้ดูจากด้านหลังอีกรอบหนึ่ง นี่ตอนนี้ก็พ่นเสร็จละ เอ่อ น้องเขากำลังจะเตรียม ที่จะประกอบ ไอ้พวกฝาที่ติดด้านล่างนะ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม เนี่ย ก็โอเค โอเคอยู่นะ พ่นทั่ว พ่น เราก็ไปยืนจ้องเขามองพ่นนี่แหละ คราวนี้เขาก็เอาลงมาอีกรอบหนึ่ง เพื่อจะเก็บอีกรอบหนึ่งนะ บริเวณที่สูง เดี๋ยวต่อไปเราจะเอา Haval เอช หก มาพ่นกันสนิมด้วยนะ หลังจากที่ออกมาประมาณหนึ่งเดือน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ส่วนวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ที่ผมเอารถ Haval เอช หก มาพ่นกันสนิมด้วย ซึ่ง รถเนี่ยก็ออกมาได้เดือนหนึ่งละ เราก็คิดว่าเออ ไหนๆก็เอา mgzs EV มาพ่นกันสนิมแล้ว เราก็เลย คิดว่าเอา เอช หก มาพ่นด้วยดีกว่านะครับ เพราะยังอยู่ช่วงโปรโมชั่นอยู่ ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่นั่งรอ รถที่มาพ่นกันสนิมนะครับ ก็ดูดีมาก นั่งสบายดี เอ่อ ส่วนรถ เอช หก เนี่ย เราก็ซื้อมาได้เดือนหนึ่งแล้วนะ อันนี้ เราก็ขอให้พี่เขาได้ยกขึ้นไปดูก่อนว่าสภาพรถเนี่ย หลังจากที่ใช้มาเดือนหนึ่งอ่ะ มัน มีรอยกัดกร่อนรอยสนิมอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งเท่าที่เราเห็นเนี่ย ก็จะเห็นว่า บริเวณที่เป็นสนิมเนี่ย ก็จะเป็นบริเวณท่อไอเสียนะครับ ซึ่ง เนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เพิ่งมาเชื่อม น่าจะมาเชื่อมทีหลังนะ เนี่ยก็จะเป็นบริเวณนี้ที่เป็นสนิม ซึ่ง เป็นก็เป็นเยอะเหมือนกันนะ ดูสิ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ตัว body เขาอ่ะก็ถือว่า ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ ช่วงรอยตะคงตะเข็บที่ที่ผมดูเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหา เนี่ยอันนี้บริเวณหัวน็อต หัวน็อตแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะเป็นสนิมนะครับ ทางพี่ช่างเขาก็ ดูให้ชี้ให้ ส่วนบริเวณปีกนกเนี่ยเขาก็พ่นกันสนิมมาอยู่แล้วนะ ก็โอเคนะ ถ้าเทียบกับ MG Zs EV เนี่ย ซึ่งคันนั้นนะมันขับมาได้ประมาณปีหนึ่งละ มันก็ทำให้เราเห็นว่า สนิมมันขึ้นขึ้นบริเวณไหนบ้าง ซึ่งขึ้นบริเวณที่พี่อาชีเนี่ยปีกนกนู่นนี่อะไรครับ รอยตะคงตะเข็บเนี่ย ถ้าเทียบกับ Haval เอช หก เนี่ยเราจะเห็นว่า บริเวณตะเข็บอะ ไอคัน Haval เนี่ยเขาจะมีการ ปาดด้วยซิลิโคนนะครับ บริเวณตะเข็บเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปน้ำน้ำมันจะไม่มีโอกาสเข้าไปขังได้ อันเนี้ยผมก็จะให้ดูบริเวณต่างๆ อันนี้เขาก็เริ่มจะถอดซุ้มล้อแล้วนะครับ พอเราขอเขาเพิ่มเงินอีกห้าร้อยให้เขาถอดซุ้มล้อออกมาเพื่อจะพ่นข้างในด้วยนะครับ ไหนๆมาพ่นทั้งทีก็พ่นให้มันหมดๆเลยแล้วกัน ปกติเขาไม่ถอดให้นะ ต้องบอกเขา ซึ่งบริเวณเนี้ย ก็ปกติของละดุมล้อ บริเวณดุมล้อก็จะเป็นสนิมอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทุกคันหรือเปล่า แต่เท่าที่สองคันผมเนี่ย ก็เป็นทั้ง ZS EV แล้วก็ ตัว เอช หก อ่ะ ทั้งที่ออกมาเดือนหนึ่งก็เป็นละ อันเนี้ยบริเวณซุ้มล้อนะ ตอนนี้มันเป็นสีน้ำเงินอยู่ เป็นตัว body มันก็ไม่ค่อยมีปัญหา เรื่องสนิมสักเท่าไหร่ อาจจะพอแค่เดือนเดียวด้วย ผมก็พาดูทั่วๆ เดี๋ยวก็จะเห็นสนิมอยู่ฝั่งนี้ด้านใน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณหัวน็อตเหมือนที่ผมบอก บอกครับ ก็เดี๋ยวพี่เขาจะพ่นให้ พ่นเข้าไปข้างในด้วยอะไรเงี้ย ส่วนด้านนี้จะเป็นบริเวณล้อหลังซ้าย นะ ก็ตำแหน่งเดิม ดุมล้อมันก็เป็นสนิมนะ เอ่อผมก็จะพาเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆว่าบริเวณไหนที่เป็นสนิมบ้างอะไรเงี้ย อ่าพอดูด้านหน้าด้านใน ก็จะเห็น หัวน็อตหัวน็อตนี้ไม่ไม่มีปัญหา แต่พอมองเข้าไปข้างในเนี่ยเห็นไหมก็จะเริ่มละ ตรงเกลียวมันก็เป็นสนิมละ ได้คิดว่ามันกระแทกกระแทกทุกวันเนี่ย มันจะ มีปัญหาเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมก็จะให้ดูเรื่อยๆ บริเวณท่อไอเสีย ในความคิดของผมซื้อราคารถมาเป็นล้านแล้วนะ ถ้ามีโอกาสได้พ่นก็พ่นดีกว่า อย่างน้อยมันก็ได้คุม พวกนี้เอาไว้ ไม่ให้สนิมมันเกิดการขยายตัวไปเพิ่มมากขึ้น เพราะ โดยปกติแล้วเราอ่ะ ก็ไม่ค่อยมีใครก้มไปดูหรอกนะว่าภายในรถอ่ะ มันจะเป็นสนิมมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ขับขับอยู่อย่างเดียวเราก็เห็นแค่ภายนอก การที่จะมีโอกาสได้ก้มดูเนี่ย แทบจะน้อยครั้งมากนะถ้าเราไม่เตะบอลไปติด ใต้ท้องรถเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ก้มดูใต้ท้องรถเราหรอกใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่า ไม่เปลืองตังค์มากก็พ่นๆไป ซึ่งผมก็เลือกที่จะพ่นดีกว่า ต่อมาเดี๋ยวผมจะพามาดูบริเวณที่เป็นรอยพับรอยตะเข็บนะครับ ว่า Haval เอช หก เนี่ยรอยพับรอยตะเข็บเขามีการเก็บยังไงบ้าง นะถ้าเราสังเกตดีๆก็จะเห็น ตามรอยต่อรอยพับรอยทับกันของของตะเข็บนะ ก็จะเห็นว่าเขาเก็บ ได้ดีอยู่ระดับหนึ่ง เห็นไหมเขามีการแต้มเก็บเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้ไม่มีการ เก็บให้เรียบร้อยอ่ะน้ำไปค้างก็จะเป็นสนิมได้ นี่อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่สนิมมันขึ้นนะ มันก็ขึ้นบริเวณ ที่ ไม่ใช่ตัวถังรถนะเขาก็จะไม่ได้พ่นสนิมเอาไว้ก็ปล่อยโล้นๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ขึ้นสนิมตาม อายุการใช้งานของมัน อ่าตอนนี้ เราก็พ่นพ่นเสร็จไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าพ่นได้ดีนะครับถ้าเราดู สังเกตกาที่เขาพ่นเนี่ยก็จะเป็นหัวเล็กหน่อย เวลาพ่นมันก็จะเข้าซอกเข้ามุมได้ดี พ่นตรงไหนไม่ทั่วก็พยายามพ่นจี้เข้าไป พอมันเป็นสี ดำ เงาแบบนี้มันก็ดูสวยดีนะ เหมือนเคลือบเอาไว้ ถึงแม้มองไม่เห็นเนี่ยแต่รู้สึกว่าเออมันก็ เราก็อุ่นใจอะที่มันพ่นทั่วขนาดเนี้ย <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันจะคุมได้นานเท่าไหร่แต่มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ ทำความสะอาดหรือว่าไปพ่นกันสนิมคุมมันเอาไว้เลย อันนี้ก็ยังเหลือสนิมอยู่หน่อยนึงนะครับเดี๋ยวเขาจะ เลื่อนลดลงมาเพื่อจะพ่นทับอีกสักรอบหนึ่ง นี่ตอนนี้ช่างก็จะ เก็บอุปกรณ์และ ประกอบ อุปกรณ์ใต้ท้องรถ พวกแผงต่างๆเข้าที่เดิมนะ ส่วนที่เป็นสายแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะ เว้นเอาไว้ ไม่ได้พ่นสีทับนะเพื่อเวลา ตอน บำรุงรักษาของทางศูนย์เนี่ยเขาจะได้มองเห็นได้เป็นปกตินะครับ นี่ผมก็ให้มองโดยรอบว่าเออพอพ่นแล้วมัน โอเคนะ ดูสวยดี ใต้ซุ้มล้อก็พ่นทับเข้าไป อันนี้บริเวณด้านข้าง บริเวณด้านหน้าฝั่งซ้าย เนี่ยช่วงมอเตอร์เขาก็ไม่ได้พ่นใส่เข้าไปนะ ก็เว้นเอาไว้ นี่ก็กำลังเตรียมประกอบแผงให้เสร็จก่อน นี่เริ่มเอารถลงมาละ เขาก็มาพ่นเก็บแล้วนะ ดุมล้อ นี่ตอนนี้ช่างเขาบอกว่าเออลองจับได้แล้วนะ สีมันเริ่มแห้งละ มันแห้งไวอยู่ เนี่ยผมก็เลยเอามือไปจับ ก็ไม่มีสีติดอะไรออกมานะ มันก็แห้งละ เพราะผมก็ถามช่างว่าเนี่ย ฝนมันก็เริ่มปล่อยๆแล้ว ถ้ามันตกหนักขึ้นมาตอนนี้มันทำยังไงอะไรเงี้ย เขาบอกอ๋อมันสีมันแห้งไว แป๊บเดียวมันก็แห้งละ ก็ขับรถลุยน้ำได้ปกติ อันนี้เป็นบริเวณที่นั่งรอนะ ก็มีคนมาใช้บริการเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ใบประกันมาละ ใบนี้ก็จะเป็นใบที่บอกว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับ ผมก็มีพ่นกันสนิมไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท บวก ห้าร้อย ห้าร้อย ก็คือการถอดซุ้มล้อออกมาพ่น แล้วก็บวก ห้าร้อย อีก ห้าร้อย นี่ นี่คือการพ่นท่อนะ พอพ่นท่อเขาบอกว่ามันต้องบวกอีก ห้าร้อย อ่า หกเดือนแรกมีเช็คพ่นฟรีนะครับ นัดเดือนเมษา ส่วนอีกหกเดือนหลังเนี่ยก็จะพ่นครั้งละห้าร้อย แล้วก็หกเดือนพ่นห้าร้อยทีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะ ส่วนใครที่ซื้อรถใหม่มาแล้วเนี่ย อยากจะพ่นสนิม คิดว่าจะพ่นกับสนิมดีไหม ก็ดูคลิปผมเป็นการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปฟังคนอื่นที่บอกว่ารถมันพ่นมาจากโรงงานแล้ว ไม่จำเป็นต้องพ่นหรอก ซึ่งรถสองคันที่ผมให้ดูเนี่ยฮะ มันก็เพิ่งออกมาจากโรงงานเหมือนกันนะครับ ทั้งสองคัน โอเคครับ ผมก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ